สวัสดีทุกท่านนะฮะตอนนี้ เราจะย้ายกระบะปูนเข้าไปไว้ในก่อนเผื่อฝนจะตกเนาะนะครับ ไปปะก้าวเฮา เอาเอาปูนเข้าก่อนเฮา
เดี๋ยวปอนเอาเข้าก่อน
คือให้ปะ
ระหว่างนี้น้องๆก็ยก ถ้วยชามข้าว ตั้งหลักดีๆเนี่ยเสียเดี๋ยวเสียเอวเจ็บไปครั้งหนึ่งแล้ว หนึ่งสองอึ๊บ ก็ต้องยกสูงเอาแค่ลากขึ้นก็พอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมา
อ๋อรู้วิธีแล้วเวลายกเนี่ยปวดหลังเราต้อง
เออเออย่อหน่อยย่อย่อย่อ
นี่เราก็คนข้าวคนของน้องๆก็ก็ ข้าวของมากันนะครับผม
น้องๆก็ เตรียมคนเพราะว่า
วัน
เหมือนฝนจะมานะทุกท่าน
เลยนะครับผม
ครึ้มเลยเหมือนฝนจะมา
แต่ไม่ตกเพราะว่าแฟนของเทวดาโทรมาบอกผม
เห็นไหม เฮ้ยฝนยังไม่ตกเหรอโอ้
ใช่แฟนแฟนเทวดาโทรมาบอก
โอ้
จะเกลียดเกลียดทำดี เอ
อ่ะ
มันมืดเนาะ
อ
มืด ไม่มีไฟเนาะ
เดี๋ยวไปรับ
เปิดแฟลชโทรศัพท์มาของไปของมันนะ
เออเดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินเมื่อกี้ได้ผมอ่ะ
มืดๆก็ได้อะไรก็ได้
โอ้ ใส่ไม้ฟ้าหมดมืดเลย
เดี๋ยว
มันโบโล่งบ่
แล้วแล้วปกติ
เดี๋ยว
ขอบคุณจ้า
มันสว่างเนี่ย
เนาะ
ใช่
โอ้
ฝนตกลมมาแล้ว
เตียงพัดลมอย่างดีโอ้ยบริการดีขนาดขอบใจจ้า นะเตรียม
เสื้อผ้าตากอยู่นะระวังมันเปียกนะ
ไปไปไปเก็บเสื้อผ้าลูก
เสื้อผ้าที่ตาก
ไป ไปเก็บเสื้อผ้านู่นไป
ฝนมาเปียกนะ
ฝนจะมาแล้ว บินก็มี
เนี่ยนี่มานี่มาเลย
ไปจอง
ฮะ
นี่ผักจอง
พักกันจอง
นี่ หายากนะ
ใบบัวบกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บุกเลยเลยต้นนี่
ไม่ใช่บัวบก
บ่
บุน้ำนี่แหละอยู่น้ำเนี่ย
พักกันจองบ่
อยู่ให้หน้าเฮา
ใบบัวบกมันเป็นใบกลมๆ
อืม
ใช่ไปไปเครือ
โอ้ข้าวยังอุ่นอยู่เลย
อันนี้ใบกันจอง ดูฮะวันนี้คุณยายทำอะไรมาให้ โอ
เฮ้ย้
แกงไก่ใส่ฟักร้อนๆเลย
ไก่หน้า
เฮ้ยของโปรดฟัก
ครับ
ไม่ใช่แกงไก่ใส่มะเขือ เอาเหรอ
มาไปไปไปทำทำทำตามไปดิ ทำตามไปทำตามไป
ไม่คุยกับพี่บ่าวแล้ว อันนี้แกงเห็ดค่อย
อันนี้อะไรนี่แกงโอ้แกงเห็ดเนี่ยมาจากบ้านเนาะ
ค่อยแกงเอง
ไหนเห็ดอ่ะ
สวัสดจริง
ไหน
ฮะ
เห็ดอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนเจ้ากินแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหนเห็ด เห็ดเดี๋ยว
อืมเอาจัดเตรียม
บักอาย
อ่ะของนี้
มาได้
อืมโอ้เอา
เดี๋ยวเรารอก่อนรอก่อน
กินก่อนไม่คือเห็ดเวียกก่อนนะ
รอก่อนเราตักรอ
เราเราไอ้นั่นก่อน
กินก่อนนี่หมดเลย
มิของบักอาย
อืม อืม
อะไรจะกินอะไรบุยเจี๊ยบบักเอง
นี่ นี่ของบักอาย
ทำทำทำมา
บักอายฝนฝนมาแล้วบ่
เร็วเร็วดู
เดี๋ยวเก็บเก็บเครื่องมือก่อน
ห้องกระหอง ระวังนะ
หมดหมดหมด
มดก่อน
กระโปรงกระเป๋าเอาเข่าเด้อฝนสาดอยู่บ่นี่
ฝนฝน
คุณข้าวจั่วเลยคุณ
ขาวมาเลยบ่เอาเข้าไว้ในห้องนะ ไปเก็บไว้ในห้องก่อนลูกเผื่อฝนสาด ไปเชิญ
พูดนายเลยคุณคุณนายไหน
เก็บเก็บของเก็บยัง
เสื้อผ้าเด้อ
มาแล้วบ่
หนูเก็บแล้วค่ะ
อือ
มาเลยคุณมองนานฟองปลั๊กไฟเด้อ
เก็บไว้ในในห้องก่อนนะทุกท่านเผื่อ เผื่อฝนมาจะได้มีที่หลบ มาปลั๊กไฟลูกพี่ ได้แล้วบ่นี่ ถอดปลั๊กไฟก่อนได้
ไม่เอาอะไรเข้าบ้าน
เพราะว่าตอนนี้
โอ้นะ
จะเป็นอ่ะรอไหม อ่าโอเค บอกน้องบอกว่าเอาไปเอาออกให้หน่อย ถอดปลั๊กก่อน
มาแล้วน่ากลัวจังเลย
ฝนมาแล้วพี่น้อง
น้ำปลาไหลหลากแน่วันนี้
อืม มาโอ้ยเรามา โอเคค่ะ มา บอ
โอเคคลิปนี้ก็
โอ้คัดคัดเสร็จพอดีเนาะ คัดเสร็จพอดีเลยฝนมาเอาคู่เอายังมาเลยก็ได้
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ปิดหน้าต่างหน่อย มา อย่ากันยุง
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะผม เอฟ ซี
โอเค เออ ปิดหน้าต่างนะบานี่ ไม่มีศาสตร์ดอกบานี่หัน ฝนบ่สาดดอกบานี่หัน
อยู่ดีๆฝนก็ตก
ปึ๊บ จบ
ฝนตกหนักด้วย
ศาสตร์ไม่ศาสตร์ไม่กลัว เพราะว่า
ตอนลงบ่ได้กระจงลงบ่อยู่พอ
เก็บของข้างในด่วน
ฮะ เก็บเก็บปิดปิดห้องหน่อย ไปปิดหน้าต่าง
ปิดเด้อ
ปิดแล้วบ่ อายาก่อนพักเที่ยงก็มี เหตุให้ตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะทุกท่านฝนตก
ฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจ
อืม โอเค ครบเซต มา ปะหมอ ปะปะกินข้าวบ่กินน้ำบ่กินน้ำพ่อบ่ นี่ต้องเรียกลูกแล้วรุ่นนี้นะรุ่นลูกเลยรุ่นบูบูเลยน้องแพทเนี่ย ส่วนน้องพลอยนี่ก็ รุ่นพี่สาวบูบูเลย รุ่นเดียวกันเลย เหมือนลูกผมเลยสองคนนี่
รักเป็นลูก
ไอ้น้องเพชรนี่ โตกว่ากัปตันหน่อยนึง เกือบเกือบเกือบเท่ากัน เดี๋ยวเดินไปเอากาแฟก่อนฮะ
ตั้งกล้องก่อนนะ
โดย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  โดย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  โต้ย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 
อืม อ่ะทุกท่านก็ โอ้ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับ
อยู่ดีๆฝนก็มา
นะครับ รับประทานอาหารเดี๋ยวรอ ให้พร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนเนาะนะครับผมเผื่อที่ว่า จะได้กินข้าวอร่อยๆด้วยกันพร้อมหน้ากันเนาะ
หิวแล้วหรือยัง
คลิปนี้ก็เป็นการ
ขอนั่งก่อนสักนิดนึงได้ไหม
ได้ไปเลยพักผ่อนก่อนก็ได้
นิดนึงก่อน
ตอนนี้ก็มาดูก่อนว่าฝน
เก็บข้าวของแทบไม่ทัน
จะมา นี่คือมาแล้วฮะทุกท่านนี่ดู จะมาแล้วพี่ลมมาแล้วมาแล้ว โชคดีมากที่พวกเราเคลียร์งาน นะครับด้านนอกไว้เรียบร้อยเลยตอนเช้าเนาะแม้นจะเป็นปัญหามากเลยถ้าขึ้นปูนแล้วฝนตกนี้น่าจะลำบากเลยนะทุกท่าน ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับตอน พักเสร็จรับประทานอาหารเราก็จะขึ้น งานในห้องนะฮะก็ถือว่า แม่เหมาะเจาะเลย เหมือนสวรรค์มองเราอยู่
สร้างรายได้
เหมือนฟ้ามีตา เหมือนจะติดขัดแต่ก็ไปได้เรื่อยๆเนาะโอ้อันนี้แหละเพื่อนเอิญว่ามีบุญพี่น้อง นะเหมือนมีบุญมีกุศลนะครับนะ เหมือนมีอะไรหนุนนำสักอย่างหนึ่งนะ เหมือนจะติดติดขัดขัดเหมือนจะกึกกึกกักกักนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับแต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะนะครับผม นี่อ้าวมาแล้วเห็นไหมฮะนี่ตอนฝนมาแล้วตอนนี้ ฝนมาแล้วทุกอย่างก็จบนะครับของเก็บเข้ามาโอ้ทองใครนั่นน่ะทองใครลุ่งล่วงนั่นน่ะ
โอเลื่อนเอาอีกก่อน
นั่นน้องปอนทองใครน่ะ ทองใครนั่นน่ะ ทองน่ะ
ผมเป็นยังเดี๋ยวเรา
ปอน ปอนทองทองใครน่ะทองจริงทองปลอมน่ะ
ไหน
น่ะ
มองเปียยังยืนเรือง
นั่นน่ะ
ไหนอะ
นั่นน่ะ
กำไรยางมัดผม
ของใคร
ของเด็ก
อ๋อนึกว่าแดงยังกึมทิ้งทองเยอะเกินคอยซีลุยฝนออกไปเอาหนนะ
ไป
<laughs> อ่ะ
ๆยางมัดผม
โอเคโอเคฮะทุกท่านตอนนี้ฝนตกฝนลงเดี๋ยวเราพักคอยว่าเจ้าไหม โอเคขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมฝนมาแล้วจ้ะสวัสดีครับผม